I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เปิดเผยลิเวอร์พูลยังให้ความสนใจในตัวของเรนาโต ซานเชสเป็นอย่างมาก และการย้ายทีมน่าจะเกิดขึ้นอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับสายข่าวชื่อดังทางด้านการย้ายทีมก็มาเปิดเผยถึงเรื่องราวที่น่าสนใจว่าสโมสรลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจในตัวของเรนาโต ซานเชสกองกลางตัวเก่งจากสโมสรของลิวอยู่ในเวลานี้หลังจากที่ทีมหงแดงเคยใช้ความพยายามอย่างเต็มที่มาแล้วครั้งหนึ่งที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลจะหวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาล โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้พูดเรื่องนี้ในรายการพอดแคสต์ของตัวเองโดยกล่าวว่าผมได้รับรายงานข่าวที่น่าสนใจนะครับว่าในเวลานี้มีหลายทีมในศึกพรีเมียร์ลีกกำลังมีความเคลื่อนไหวในดีลของเรนาโต ซานเชสกองกลางชาวโปรตุเกสรายนี้อย่างต่อเนื่องโดยมีอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลถือว่าเป็น2ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำลังให้ความสนใจในดีลนี้อยู่นะครับและในขณะที่สโมสรเรอัลมาดริดเองก็กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของดีลนี้อย่างใกล้ชิดอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน โดยโรมาโน่นะครับเชื่อว่าตลาดซัมเมอร์นี้ที่จะถึงนะครับจะมีความสำคัญกับเรนาโต ซานเชสเป็นอย่างมากและตัวของเขานั้นน่าจะได้ย้ายทีมตามที่ตัวของเขานั้นได้ตั้งใจเอาไว้ใช่ผมเคยพูดเรื่องนี้มาโดยตลอดว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้แต่แค่หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงที่ผ่านมามันยังไม่ลงตัวเกิดเท่านั้นเอง และผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาให้ความสนใจในดีลนี้อย่างจริงจังอีกครั้งเมื่อตลาดหน้าร้อนเปิดทำการนั่นเพราะนักเตะรายนี้อยู่ในเรดาร์ของลิเวอร์พูลมาโดยตลอด ผมไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะคว้าตัวเรนาโต ซานเชสมาร่วมทีมได้หรือไม่แต่ความสนใจของพวกเขาที่มีให้กับนักเตะรายนี้นั่นคือเรื่องจริงโดยหลังจบฤดูกาลนี้นะครับเจมส์มิลเนอร์จะไม่ได้อยู่ภายในทีมลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วและน่าจะมีกองกลางอย่างน้อยอีกสักหนึ่งคนย้ายออกจากทีมไปดังนั้นพวกเขาจะมีกองกลางที่ไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นักและจำเป็นจะต้องเสริมทัพด้วยผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมแม้ว่าเคอร์ติส โจนและฮาวิเอเลียตจะสามารถแทนที่ในตำแหน่งนี้ได้แต่เขาก็ยังเด็กมากและอาจจะไม่สามารถแบกทีมได้ในระยะยาวดังนั้นเชื่อว่าเจอร์เก้น คล็อปจะต้องเสริมนักเตะใหม่ที่มีประสบการณ์อย่างน้อยอีกหนึ่งคนเข้ามาสู่ทีมอย่างแน่นอนมีโอกาสเป็นไปได้ก็คือเรนาโต ซานเชส
My head is heavy, let me
ฟิลิปต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับลีดเพื่อยุติข่าวลือ คาวินฟิลิปนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษต้องการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดลีดยูไนเต็ดหลังมีข่าวว่ายุงทองได้ปฏิเสธการขายดาวเตะรายนี้กับเวสต์แฮมในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมารวมถึงความสนใจจากลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย ฟิลิปตกเป็นข่าวว่าถูกเวสต์แฮมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อหวังดึงแข้งรายนี้ไปเสริมแดนกลางร่วมกับดีแคลนไรซ์ เพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษอย่างไรก็ตามกับลีดได้ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวไปแล้วรวมถึงข้อเสนอที่ถูกลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยทาบทามมาก่อนหน้านี้อีกด้วยโดยพวกเขาพร้อมที่จะพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่และอัพค่าเหนื่อยให้กับดาวเตะรายนี้ ใช่คาวินฟิลิปเองก็ยินดีที่ลีดบอกปัดทุกข้อเสนอไปนะเพราะเขาไม่เคยขอย้ายทีมจากที่นี่เลยและไม่ต้องการให้เกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นณตอนนี้หรือช่วงซัมเมอร์ เควินชาร์ปเอเย่นต์ส่วนตัวของคาวินฟิลิปกล่าวชัด ก็เสนอที่เข้ามาถูกปฏิเสธมันเป็นสถิติในการซื้อขายของสโมสรเลยนะดังนั้นผมหวังว่าลีดจะให้คำมั่นสัญญาในการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่กับเขามันจะได้จบเรื่องข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเขาอีกด้วย นายใหญ่คาร์ดิฟซิตี้ไม่ติดใจที่เคลเลเฮอร์ไม่โดนไล่ออก สตีฟมอริสันนะครับนายใหญ่ของคาร์ดิฟซิตี้บอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหากับการตัดสินของผู้ตัดสินที่มาไล่เควินเคลเลเฮอร์นายประตูลิเวอร์พูลออกจากสนามในเกมเอฟคัพรอบที่ 4 ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโดยเกมดังกล่าวคาร์ดิฟซิตี้นะครับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับลิเวอร์พูล 1-3 มันมีจังหวะที่เคลเลเฮอร์ในฐานะตัวสุดท้ายออกมาตัดบอลนอกกรอบเขตโทษแล้วแต่ไปเตะโดนกองหน้าของคาร์ดิฟซิตี้ล้มลงในจังหวะนั้นนะครับผู้ตัดสินมอบเป็นแค่ใบเหลืองให้โดย VAR ก็ยังคงยืนยันถึงการตัดสินใจดังกล่าวทั้งนี้นะครับเคลเลเฮอร์ถูกบรรดากูรูหลายรายวิจารณ์ว่าเขาโชคดีมากที่ไม่โดนใบแดงอย่างไรก็ตามในแง่มุมของมอริสันซึ่งเป็นผู้จัดการทีมคู่แข่งโดยตรงเองนะฮะก็ไม่ได้มองว่าจังหวะนี้ควรเป็นใบแดงเช่นเดียวกัน ผมไม่คิดว่ามันคือการไล่ออกนะมอริสันกล่าวยังมีนักเตะหลายคนยืนอยู่ตรงนั้นอิบราฮิมาโกนาเต้เองก็อยู่ตรงนั้นจากมุมมองของผมนะผมผิดหวังที่มาร์คแฮร์ริสันกองหน้าของคาร์ดิฟซิตี้ไม่พาบอลผ่านประตูพวกเขา เพื่อไปทำประตูมากกว่าผมคิดว่านั่นคือทางเลือกที่เกิดขึ้นมันสามารถเปลี่ยนแปลงความซับซ้อนในเกมนี้ได้เลยนะผมคิดว่าเหตุการณ์จุดโทษในครึ่งแรกโกนาเต้วิ่งมาเบียดกับกองหน้าของคาร์ดิฟถ้านั่นเกิดขึ้นในนอกกรอบเขตโทษมันคือฟรีคิกแน่ดังนั้นผมไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่เกิดขึ้นในกรอบเขตโทษแต่มันก็เกิดขึ้นแบบนั้นไปแล้วเราผ่านมาได้โดยไม่มีอะไรเสียหายเรามี3คนที่ลงเล่นในนัดแรกเรามี2คนที่ฟอร์มยอดเยี่ยมตั้งแต่นัดแรกและเราเองก็ทำได้ดีมากขึ้นจากตอนที่พวกเขาเริ่มต้นเกม หัวใจพี่สุดยอดสุภาพบุรุษมาเน่ควักเงินช่วยเหลือชีวิตเด็กในแคเมรูน ใจนายหล่อมากซาดิโอมาเน่สตาร์ดังของลิเวอร์พูลสร้างผลงานที่โดดเด่นทั้งในและนอกสนามนะครับโดยล่าสุดมีการเปิดเผยว่าช่วงที่เขารักษาตัวในโรงพยาบาลจากเหตุการณ์ปะทะหนักในเกมกับแคปเวิร์กโดยเจ้าตัวมีโอกาสได้ช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งที่ลูกได้รับบาดเจ็บหนักจนรอดตายอย่างหวุดหวิด ซาดิโอมาเน่นะครับแนวรุกทีมชาติเซเนกัลแสดงให้โลกได้เห็นถึงหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมีน้ำใจและเมตตาหลังจากที่มีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวช่วยจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลให้กับเด็กหนุ่มรายหนึ่งในช่วงระหว่างที่รับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่ประเทศแคเมรูน โดยสตาร์ดังหงส์แดงลิเวอร์พูลเพิ่งช่วยเซเนกัลคว้าแชมป์เจ้าลูกหนังแห่งกาลทวีปเคยโดนส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งหลังจากมีอาการกระทบกระเทือนจากสมองจากการปะทะกับโบซินยาในทวารแคปเวิร์กระหว่างเกมที่สิงโตแห่งเตลังกาคว้าชัยชนะ 2-0 นะครับ ขณะที่รักษาตัวอยู่นั้นนะครับมาเน่ได้ควักเงินจำนวน 400,000 ฟรังเซฟา หรือราว 22,616 บาท ให้กับครอบครัวเด็กรายหนึ่งลูกของพวกเขาชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายเนื่องจากได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ไม่มีเงินที่จะจ่ายค่ารักษา ทางด้านชอนสปอลอาโกนาได้เปิดเผยกับ X q m i n i a TV รายการทีวีในแคเมรูนว่าผมคิดว่าผมอยากจะบอกคุณเกี่ยวกับความมีน้ำใจของซาดิโอมาเน่ที่สร้างเอาไว้ในเมืองบาฟูซัมเพื่อประโยชน์ของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง หลังจากเกิดเหตุน่ากังวลใจอย่างมากเพราะมอเตอร์ไซค์ชนลูกของพวกเขาซึ่งเด็กกระดูกหักและบาดเจ็บไปทั่วร่างเขาใกล้จะตายแล้วพ่อแม่ของเขาไม่สามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ ซาดิโอมาเน่ซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นนะครับเพราะเขาต้องรักษาอาการบาดเจ็บหลังเกิดเหตุปะทะกันอย่างรุนแรงในเกมพบกับแคปเวิร์กมาเน่ได้พบกับครอบครัวนี้กำลังเศร้าโศกและถามพวกเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วอธิบายสถานการณ์ของลูกเขาและเขาก็ควักเงินจำนวน 400,000 ฟรังเซฟาให้กับพวกเขาซึ่งทำให้ครอบครัวนี้โล่งใจไปเลย ผมเชื่อว่าการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ของมาเน่เป็นคำอวยพรจากพระเจ้าชายคนเรื่องของเราระบุทิ้งท้าย ซาดิโอมาเน่นะครับก็แสดงให้เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่าเขาเป็นคนดีจริงๆจิตใจที่ดีงามนะครับช่วยเหลือ ทุกอย่างนะฮะให้กับชาติบ้านเกิดของตัวเองนะครับแล้วก็ยังเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตนไม่เคยหลงระเริงไปกับการใช้ชีวิตหรูๆเพราะว่ามีรายได้มหาศาลที่ลิเวอร์พูลนะครับมันผิดแปลกกับแข้งของแมนเชสเตอร์นะครับที่ไปทำร้ายร่างกายแฟนนะครับแล้วก็โดนคดีความอยู่ณตอนนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปคิดเอาเองนะครับว่าใคร ลิเวอร์พูลพบเลสเตอร์ซิตี้ประเด็นสำคัญก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์จิ้งจอกบุกรังหงแดง ประเด็นที่ 1 จิ้งจอกสร้างงานหนักให้กับหงแดงตลอดปี 2021 ตลอดปี 2021 ที่ผ่านมานั้นนะครับสองทีมนี้เคยพบกันทั้งสิ้น 3 เกม โดยเป็นเกมพรีเมียร์ลีก 2 นัด และคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายอีก 1 นัดด้วยกัน ซึ่งผลออกมาค่อนข้างน่าแปลกใจที่เกมในลีกเลสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ทั้งหมด ขณะเดียวกันในศึกฟุตบอลถ้วยหงแดงก็เกือบเอาตัวไม่รอด โดยนำ 3-2 จนใกล้หมดเวลาก่อนที่มินามิโนะจะมายิงไล่ตีเสมอเป็น 3-3 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้าย และจบด้วยการชนะจุดโทษก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเข้ารอบต่อไป ต้องรอดูกันต่อไปว่าในปี 2022 นี้เลสเตอร์ซิตี้นะครับจะยังคงสร้างความหนักใจให้กับลิเวอร์พูลเหมือนที่เคยทำมาก่อนได้หรือไม่ ประเด็นที่ 2 ลิเวอร์พูล full team อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าในเวลานี้ศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นได้สิ้นสุดลงแล้ว นั่นหมายความว่า 2 ตัวรุกซูเปอร์สตาร์ของทีมอย่างซาดิโอมาเน่และโมเมดซาลาห์จะกลับมารับใช้สโมสรได้ตามปกติอีกครั้ง แต่ก็ขึ้นอยู่กับทางเจอร์เก้นคล็อปว่าจะให้เวลาพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนหรือไม่ แถมพวกเขายังได้ test ฟอร์มของนักเตะใหม่อย่างลุยส์ ดิอาซที่ประเดิมสนามในเกมพบกับคาร์ดิฟซิตี้และทำแอสซิสต์ได้ ยิ่งไปกว่านั้นการได้กลับมาของฮาวิเอเลียตดาวรุ่งที่เจ็บยาวตั้งแต่ต้นฤดูกาลก็เหมือนกับว่าให้ความกระหายของเขาเพิ่มขึ้นถึงขีดสุดจนระเบิดฟอร์มการเล่นได้อย่างโดดเด่นพร้อมทำได้1ประตูเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าหงแดงลิเวอร์พูล full team ประเด็นที่ 3 เลสเตอร์ซิตี้ขาดตัวหลักเพียบ เกมนี้สิ่งที่เบรนแดน โรเจอร์น่าจะปวดหัวสุดๆ อย่างหนึ่งก็คือการที่ตัวหลักของทีมนัดกันบาดเจ็บแบบถ้วนหน้าในช่วงที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะแนวหลังทั้งเวสลีย์ โฟฟาน่าที่เจ็บยาวมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลรวมถึงจอนนี่ อีแวนกู้หูที่เข้าขากับชักลัดโชยินชูมากที่สุดก็ยังไม่พร้อมลงสนามทางด้านแบ็กก็ยังขาดทิโมธีคาสตันเย่และไรอันสเปอร์ทานที่บาดเจ็บเข่าไม่สามารถช่วยทีมได้ ยิ่งไปกว่านั้นที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานจิมมี่วาร์ดี้หัวหอกคนเก่งตัวเก๋าความหวังอันสูงสุดในแดนหน้าที่เจ็บไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาด้วย ประเด็นที่ 4 โปรแกรมที่อัดแน่นของลิเวอร์พูลเดือนกุมภาพันธ์นี้ดูเหมือนว่าโปรแกรมลิเวอร์พูลจะกลับมาอัดแน่นเต็มเอียดชนิดที่วัดความฟิตของนักเตะเลยก็ว่าได้ว่าจะสามารถยืนระยะได้หรือไม่เพราะนับตั้งแต่เกมพบกับเลสเตอร์ซิตี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้พวกเขามีคิวลงเตะถึง 6 เกมในระยะเวลา 17 วันเฉลี่ยแล้วไม่ถึง 3 วันต่อ 1 นัดแถมเป็นเกมสำคัญสำคัญทั้งหมดในแก่เปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ต่อด้วยบุกไปเยือนเบอร์ลี่บินไปอิตาลีพบกับอินเตอร์มิลานกลับมาเปิดบ้านพบกับนอริชและลีดและปิดท้ายด้วยการลงเล่นนัดชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพกับเชลซีโชคดีที่ตอนนี้นักเตะทั้งหมดของลิเวอร์พูลกลับมาลงสนามให้กับทีมได้แล้วนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารการจัดการของเจอร์เก้นคล็อป ด้วยนะครับว่าแผนการ rotation นักเตะจะเป็นอย่างไร จะสามารถรักษาสภาพร่างกายเป็นจนจบฤดูกาลได้ดีที่สุดหรือไม่ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
I can't do this without your story.